ครับ
สวัสดีค่ะตา
ครับสวัสดีครับ
เป็นจังได บอกว่า FC ฝากขนมมาให้ก็ยังว่าหาหาอยู่โอ้ยข่อยได้กินแทนแน่บ่เอา <laughs> เนาะค่ะ
ครับ
เพิ่มความหวานเนาะตา
ครับ
เป็นเบาหวานอยู่บ่หรือจังไดนี่
บ่เป็นบ่เป็น
ความดอกความดันเป็นยังบ่ตา
ใช่ครับคุณจัน
ความดันน่ะมีแน่แต่ว่า
สายบุญชาแนลหวานใช่แล้วครับ
เออใครอยู่บ่ได้เป็นเบาหวานเนาะความดันอุ้ยคือจอยได้ล่ะตาก็ยังเป็นความดันอยู่บ่
คิดหลาย
ไม่ต้องนี่
ก็จอย
สบายใจได้แล้วไม่ต้องคิดดอก
เจ้าสิคือปูสัง
มันหูจักอยู่ในใจมันวุ่นวาย
เนาะนั่นแหละความนั่นแหละของฝาก
ไปคุยกับยายที่
เออฮันเด
เดี๋ยวขนมมาแล้วนะ
เออ
เออแม่นความ
ฮันเดนั่น
มาฮอดแล้ว
รถคันสีขาวมาฮอดแล้ว
ไปซื้อท่านไปซื้อเอ็มร้อยอยู่
เออ
เออเป็นพอดี
เป็นผู้น่ะผู้น่ะสำรวจว่าตัวเองรอหรือยังบ่
รอแล้วรอแล้ว
ฮะ
ว่าจะไปนาเนาะชุดไปนาก็ไม่เป็น
บ่สิเป็นผู้สัง
อัน
เพิ่นมาได้หันเด้นั่นจอดรถอยู่ประมาณแถวบ้าน แถว
ร้อยอยู่
แถวบ้านป้าถอนน่ะหน้าบ้านป้าถอนน่ะ
ไปกวาดเงิน
เนาะ
ไปกวาดเงิน
ไหน
นั่นไงจะหมดแล้วนะ
ตรงนี้มันแตก
เพิ่นมาเพิ่นขี่รถคันใหม่มาได้บ่ได้ขี่คันเก่ามาได้ตา
เปลี่ยนหยัง
ฝันหรือยัง ฝันหรือยัง
ข่อยฝัน
เอาฟังฟัง
ข่อยฝันเนี่ยอาทิตย์ก่อนนั่นแหละครับผมว่าว่าคือมันข่อยฝันกับของสูงสูงข่อยนะที่ข่อยเคารพบูชานะ
จ้า
โอ้ยบ่เอาละ
บ่ข่อยอยากเว้าเรื่องเลขข่อยบ่ได้อยากเว้าฝันอื่น
บ่ได้เกี่ยวกับเลขบ่ได้เกี่ยวกับ
โยตาข่อยดิ <laughs> เนาะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะข่อยก็เว้าฮอดฝันหาเลขข่อยบ่ได้เล่าหาอื่น
ปรึกษากับยายกับนาแต่แล้วเฮาที่บอกอยู่ว่าฝันอะไรว่าท่านนาแต่ว่าไม่ต้อง
จ้ะ เอออันนั้นอันใดอันฝันอันบ่นั่นก็บ่ฝันข่อยอยากถามหาเลข
มันไม่ต้องพูด
อืม
ไม่ได้ฝันเลขฝัน
ฝันแนวอื่นจ้ะ
มันฝันบอกเหตุนะ
อืมเนาะจ้ะ
คือเราก็กราบไหว้ทุกวัน